สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทรายจะมาเปิดกล่องนะคะ เหรียญเป็นพระผงนะคะ รุ่นมหาลาภสองนะคะ ใครไม่ทันรุ่นแรกนะคะ มาตามเก็บรุ่นสอง รุ่นนี้นะคะ ทั้งหมดด้านหลังเนี่ยจะลุ้นทั้งหมดสามพิมพ์นะคะ แล้วก็มีตะกรุดนะคะ ทั้งหมดตะกรุดทองคำหกกล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องตะกรุดทองคำนะ แกะกล่องมาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เดี๋ยวทรายจะคะให้ทีหลังนะ ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยลุ้นนะคะหนึ่งร้อยลุ้น แล้วก็ได้ลุ้นตะกรุดเงินอีกสิบสี่ดอกนะคะสิบสี่ดอก อันนี้นะคะเขาแยก เป็นใบรายการนะพี่ แต่ว่าเขาแยกมวลสารมาให้แบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ เวลานั้นจะได้ดูเวลาลูกค้าถามอ่ะใช้ให้ดูใบรายการดูง่ายขึ้น แยกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์นะคะ ในลังนะ เป็น อ่า เป็นแบบ paint นะคะ แบบนี้นะ มวลสารเนี่ยสี่ภาค เดี๋ยวมวลสารนะคะทรายจะลงให้ทีหลังนะ ลงให้ทีหลังนะคะสำหรับมวลสารมหาลาภสองนะคะ ทีมงานปฏิหาร นะคะ โอ้โห ทีมงานนี้นะคะ ในการจัดสร้าง พระ นะคะ พระผงถือว่าดีมากนะคะ เขาก็จะมีสมเด็จนะคะ สมเด็จปฏิหารนะ แต่ว่าของทรายไม่มีนะคะ วันนี้นะคะทรายมาเปิดให้นะคะ ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครโอนนะคะ ส่งฟรีนะ ปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ กี่ลุ้นก็ช่างนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มานะคะ เนี่ยมีให้ลุ้นตะกรุดทองคำนะคะ ถึงหกดอกนะ ถึง ถึงหกองค์เลยนะคะ บางรุ่นนะคะ จะมีให้ลุ้นแค่หนึ่งองค์สององค์เท่านั้นเอง แต่อันนี้มีถึงหกนะคะ ตะกรุดเงินเนี่ยให้ถึงสิบสี่ดอกเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวแจกศูนย์จองนะ ตัวแจกศูนย์จองเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันทีหลัง อันนี้เป็นตะกรุด ที่เขาแจกยกลังมานะคะ อันนี้ไม่เปิดราคานะพี่ อันนี้ขอเก็บนะ เป็นหลวงพ่อจานมือทุกดอกเลยนะ แล้วก็อุดมวลสารพร้อมกับจีวรนะคะ นี่นะคะ จำนวนการจัดสร้างนะคะทรายบอกเลยว่าใครไม่เอาพลาดหนึ่งร้อยลังเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้สร้างแค่หนึ่งร้อยลัง นะ สร้างแค่หนึ่งร้อยลังนะคะ เดี๋ยวจะค้าให้นะ มา อันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวทรายจะคะนะคะ คะแล้วก็แปะเลข นะคะ แล้วก็แปะเลขนะคะ นี่อันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะ ตะกรุดทองคำนะคะหกดอกนะคะหกดอกนะ อันนี้เป็นเนื้ออื่นๆนะคะ ทั้งหมดจะต้องมีหนึ่งร้อยลุ้นนะเดี๋ยวทรายจะแปะสติกเกอร์เลยนะคะ หนึ่งร้อยลุ้น นี่นะคะแล้วก็เนื้อเงินสิบสี่ดอก สิบสี่ลุ้น เอ้ย ตะกรุดเงินนะคะสิบสี่ลุ้นแต่ว่า เขาไม่ได้ทำหมายตะกรุดเงินมานะมันน่าจะรวมๆอยู่ในนี้นะคะ อ่ะนะคะหมด นะหมดลังแล้วนะคะ เดี๋ยวจะคะนะคะคะแล้วเดี๋ยวเราจะแปะเลขให้ ไม่รู้ว่าตะกร้านี้มันจะ จุได้กี่กี่ลุ้นนะคะ คะเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแปะเลข โอ้เขาซีนมาแบบนี้นะคะ ซีนหัวแบบนี้มาดีมากๆเลย เดี๋ยวไทยแปะต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะคะ พื้นที่มันจะได้เยอะๆ วันนี้ไม่มีกระดานนะคะ เดี๋ยว พอลงคลิปไปนะคะมันจะไป เวลาลูกค้าโทรมาเนี่ยเวลาเล่นกระดานไฟจะรับไม่ได้ถ้าไฟปล่อยคลิปไฟจะไม่เล่นกระดานนะคะ เดี๋ยวต้องแบ่งออกหน่อย <laughs> ไม่แบ่งไม่ได้นะคะเพราะว่า มันเลี้ยงไม่ได้ มันแน่น นี่ เรียงเสร็จแล้วเราต้องมาแปะสติกเกอร์นะคะจำนวนลุ้นนะคะจะต้องครบทั้งหมดหนึ่งร้อยลุ้นนะ จะไม่มีหายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลุ้นตะกรุดทองคำนะคะหกกล่องนะคะแล้วก็ตะกรุดเงินนะคะอีกสิบสี่กล่องนะราคานี้นะคะ คือตะกรุดทองคำมาเยอะมากนะ เท่าที่ อันนี้พระผงมานะคะคือเยอะมากจริงๆนะคะ หกกล่องอ่ะ อืม เดี๋ยวทรายจะให้ดูตัวอย่างเหรียญนะคะ ช้าหน่อยนะพี่แต่ว่าเพื่อความโปร่งใสแล้วก็ความสบายใจของพี่ๆนะ ทรายก็จะเรียงสองสี่หกแปดสิบ สิบสองแถวละสิบสองเลย จับยาก ต้องครบหนึ่งร้อยลุ้นนะคะ อันนี้ ต้องหงายแบบนี้นะพี่เพราะว่าตรงเนี้ยมันเรียบมันจะได้แปะสติกเกอร์แล้วก็ติดถ้าไม่หงายอย่างเงี้ยมันแปะสติกเกอร์ไม่ติด สองสี่หกแปดสิบสิบสองโอเคแถวละสิบสอง ใส่สิบสามได้ปะเนี่ย เลื่อมๆหน่อย <laughs> ไม่เอา อ่ะเดี๋ยวอยู่ในนี้อีกนะคะเดี๋ยวเรียงใส่ไว้ในนี้ด้วย สองสี่หก สองสี่หกแปดสิบสิบสองอันนี้ก็สิบสองเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวแปะอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ใส่ทำสติกเกอร์มาแล้วนะหนึ่งแต่ต้องครบหนึ่งร้อยลุ้นนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย อึ๊บ แปะต่อ ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าลุ้นหนึ่งพันบาทนะคะโอนนะคะทรายส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าแต่ถ้า ไม่พร้อมโอนนะคะมีค่าส่งนะมีค่าจัดส่ง นะคะเก็บเงินปลายทางจะมีค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทกี่ลุ้นก็ช่าง นะคะ พัสดุนะคะถ้ายังไม่ถึงลูกค้าเนี่ยสัก อ่าสี่วันนะคะลูกค้าค่อยค่อยตามเนาะ บางทีอ่ะทรายส่งเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ลูกค้าก็ตามแล้ว นะคะทรายก็จะย้ำอยู่บ่อยๆว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ถ้าสักสี่วันเนี่ย คือพัสดุอะถ้ามันไม่ถึงลูกค้าทรายก็จะรู้แหละว่าทรายได้ส่งหรือไม่ได้ส่งนะสี่วันน่ะเพราะว่าทรายกลับมาใช้แฟกเหมือนเดิมค่อนข้างที่จะเร็วกว่า กว่าที่อื่นนะคะแต่ณตอนนี้นะ เคอรี่กลับช้าลงนะคะตอนแรกแฟกมีปัญหาใช่ไหม ก็เปลี่ยนไปใช้เคอรี่นะคะแล้วตอนที่ แฟกกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมเนี่ยเคอรี่กลับมีปัญหานะคะในการของที่แบบว่า ช้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสั่งของในไลน์ใช่ไหมคะแล้วเวลาจะ ถามทรายว่าขอขอเลขเนี่ยให้ทักมาในไลน์นะลูกค้าอย่าโทรนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้าที่โทรมาคือเขาไม่มีไลน์ทรายก็งงว่าใครชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยบางคนโทรมาส่งของหรือยังขอเลขหน่อย อ้าว เราก็แบบ งงนะคะว่าใครไม่บอกชื่อนะคะ คือวันวันหนึ่งไม่ได้ส่งแค่กล่องเดียวนะคะลูกค้าเราก็เลยไม่รู้ว่าใครถ้าลูกค้าเวลาทรายถามว่าลูกค้าสั่งในไหนเขาในไลน์ในไลน์ก็ลูกค้าก็ทักมาในไลน์นะคะ ทักมาในไลน์ทรายจะได้ ส่ง อ่าลิงก์ในการเช็คให้ในไลน์เนาะ ทรายมีแค่ลังเดียวนะพี่เนื่องจากจำนวนการสร้างน้อยนะคะหนึ่งหนึ่งร้อยลังนะ ก็แบ่งแบ่ง แบ่งน้องไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะก็ได้เหลือมาแค่หนึ่งลังนะคะหนึ่งลัง อ่ะนะคะนี่นะ เหมือนไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยลุ้นนะคะหนึ่งร้อยลุ้น อันนี้ไว้ข้างบนแล้วกัน แปดเจ็ดแปดแปด มันใส่ได้แถวละสิบสอง นี่ อ่ะนะคะตามนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยลุ้นนะ ฟึบ มองเห็นกันไหมเอ่ย นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาแจกศูนย์จองมานะคะ เขาน่าจะแจกเนื้อ เนื้ออะไร เนื้อชมพูนะคะเดี๋ยวมาดูข้างหลังนะคะหลังยันมีหลังอ่ะให้ลุ้นถึงสามพิมพ์นะคะลูกค้า นี่อันนี้ไปมีเศษจีวรด้วยนะคะอันนี้ฝังตะกรุดเงินมานะแต่ในรายการลุ้นนะคะมีตะกรุดทองคำให้ลุ้นถึงขออนุญาตขยับหก หกลุ้นนะคะหกลุ้นหกดอกกันเลยทีเดียวนะโอ้โหใครได้ตะกรุดทองคำไปนะคะถือว่าคุ้มนะคะนี่นะคะสามพิมพ์นะคะตามนี้นะคะสามพิมพ์ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือสามพิมพ์นะคะเดี๋ยวทรายจะเอาไฟลงหน่อยนะ ไฟลงหน่อยนะคะเพราะว่าคะให้ลูกค้าดูแล้ว ฟึบ อ่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นใบรายการนะคะเป็นใบรายการนะคะสามพิมพ์แบบนี้นะคะด้านหลัง ลุ้นสามพิมพ์แบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีผง นี่นะคะ ผงของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ นี่ใบรายการตามนี้เลยนะ หลังหลวงพ่อนะคะตะกรุดทองคำจีวรนะคะพิเศษ นะคะเน้นอ่าข้างหน้าเพ้น เป็นเพ้นคาถาใช่ไหมร้อยปี แล้วก็ยันบารมีนะคะสามสิบทิศ นะคะแล้วก็ยันตรีนสิงห์ตรีนสิงเห ใช่ไหมคะ เนาะมีสามมีสามพิมพ์นะคะลุ้นเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะลุ้นเซอร์ไพรส์นะคะหลังสิงงาแกะนะคะตะกรุดทองคำนะถึงสองร้อยดอกนะคะก็คือในนี้น่าจะมีอยู่สององค์นะน่าจะมีอยู่สององค์ที่มีหลิอ่าหลังสิงงาแกะนะคะ แล้วก็ตะกรุดเงินนะคะหลังสิงงาแกะตะกรุดเงินอีกสองร้อยนะคะลูกค้าทรายบอกจำนวนสร้างเลยนะหนึ่งร้อยลังนะคือน้อยมากๆคือน้อยมากๆนะคะบอกเลยนะ นี่นะคะ หลังหลวงพ่อตะกรุดทองคำจีวรหลังหลวงพ่อตะกรุดเงินฝังเพชรนะคะลุ้นฝังเพชรด้วยนะฝังเพชรฝังพลอยนะคะ ตะกรุดทองทิพย์ตะกรุดทองแดงนะคะหน้าปัดทองหน้าปัดทองก็จะเป็นแบบนี้นะลูกค้าอันนี้คือหน้าปัดทองนะคะ นี่นะ นี่ มีฝังเพชร นะคะ ตะกรุดเงินฝังเพชรมีหน้าปัดเงินด้วยนะคะใครได้เนื้ออะไรนะคะเดี๋ยวทรายจะส่งใบรายการให้นะตามนี้เลย นะคะใบรายการตามนี้ใบรายการดูง่ายมากๆนะคะลูกค้าเพราะว่ามีตัวอย่างสีนะคะของอ่าของตัว พระผงให้ดูด้วยนะคะนี่สีเขียวก็จะเป็นว่านเสน่ห์จันหอมนะคะ บวกผงมหาโชคนะคะสีอันนี้ออกสีอะไรเนี่ยสีเลือดหมูใช่ไหม เป็นผงว่านสบู่เลือดนะคะกับผง อิทธิเจ นี่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะออกสีน้ำตาลนะคะเป็นเหล็กน้ำพีผสมว่านเพชรกับนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นลายเพ้นท์นะคะจะเป็น ผงลบหลวงพ่อหลวงพ่อพัดนะคะแล้วก็ สีดำนะคะจะเป็นผงใบลานนะคะบวกผงจินดามณี นะแล้วก็สีเหลืองนะคะจะเป็นผงเกสรแล้วก็ว่านสาวหลง นะคะอ่ะ นะไม่ต้องบอกสรรพคุณเนาะว่านสาวหลงนะคะแล้วก็ผงสีชมพูนะคะเป็นผงชมพูนุช นะคะ นี่นะ อ่ะนี่ค่ะลุ้นกันแบบเยอะมากๆเลยนะคะในราคานี้ นี่นะคะสองร้อยห้าสิบ นะสองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบห้าลุ้น ห้าลุ้นนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะพร้อมโอนส่งฟรีนะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มนะคะบวกเพิ่มนะคือสวยมากๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวดูนี่ อันนี้เป็นผงชมพูชมพูนุชใช่ไหมเมื่อกี้นี้นะคะฝังฝังเงินฝังตะกรุดเงินนะคะหน้าปัดทองนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ นะคะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นผงชมพูนุชเหมือนกันนะคะ หน้าปัดทองนะ มีจีวรหลวงพ่อสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อนะคะ นี่โค้ดหกเก้าเขาต่อโค้ดตรงด้านนี้นะคะ ต่อโค้ดตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าในรายการลุ้นต่อโค้ดแบบไหน นี่นะคะ อันนี้เป็นยันแบบนี้นะคะ ยันเขาเรียกยันอะไรนะ เดี๋ยวพายดูก่อน ยันสามสิบทิศนะคะ ยันสามสิบทิศ นะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ ใครอยากมีใครอยากเก็บนะคะ ห้าลุ้น ห้าลุ้นหนึ่งพันบาทนะ ห้าลุ้นหนึ่งพันบาทนะคะ ลุ้นตะกรุดทองคำนะคะ ถึงหกองค์นะ ตะกรุดเงินอีกสิบสี่องค์นะคะ แล้วก็ลุ้นผงต่างๆอีกมากมายนะคะ คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ยาวหน่อยดูให้จบนะคะ เพื่อความโปร่งใสของลูกค้านะ ใช้ค่ะให้ดูแล้วก็แปะเลขให้แล้วนะคะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย number นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทรายฝากไว้ด้วยนะ พระผงมหาลาภนะคะ รุ่นสองนะคะ ทีมงานปาฏิหาริย์นะคะ ทีมงานนี้นะคะ เรื่องพระผงนี่สุดยอดมากนะคะ สุดยอดมากสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ